วันนี้อยู่ที่โรงเรียนสาวัตถีนะครับอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ดู บรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ของครูสลานะครับนี่ครับ ทุกเพศทุกวัยจริง ๆนะครับ ขวัญใจมหาชน ตัวจริงนะครับนี่ครับดูครับ วันนี้เรามาเตะบอลการกุศลนะครับเตะฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ ดูคุณครูนะครับ ดู ความน่ารักนะครับ ของครูสลา แล้วก็แฟนคลับที่มารอ คนนะบางคนบอกว่ามามาตั้งแต่ถึงบ่ายๆถึงเที่ยงคนครับ นี่ครับนะฮะ มาตั้งแต่เที่ยงก็มี มารอ มารอเจอครูสลา นะครับ มันเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นจริงๆนะครับ ของความเป็นคนมหาชน นะครับ เห็นในโทรทัศน์ <laughs> นี่ครับดูแฟนคลับเด็กๆก็มาเยอะนะครับให้กำลังมากันนะครับ เพื่อจะมา ได้ใกล้ชิดได้ถ่ายรูปกับคุณครูพี่ผู้เป็นไอดอลนะฮะ ผู้เป็นความหวังของบรรดานักร้องศิลปินในบ้านเรา นี่ครับเห็นไหมครับ มากันเยอะเลยนะครับ นะฮะ และครูก็ถ่ายรูปกับทุกคนนะครับ ที่มาขอถ่ายนะครับ ครับ